สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันอีกแล้วพี่น้อง ตำม้วพี่น้อง ปี้งไก่ อันนั้นพากินกับพี่น้อง แล้วก็แจ่ว แถมมากินกับไก่พี่น้อง แซ่บกันพี่น้องเด้อ
แจ่ว สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน ทางไกลทางใกล้ มา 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 ปี้งไก่ตำม้ว
สบายดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเด้อ กินข้าวนำคิงเด้อพี่น้อง มาเด้อแม่พิน มากินข้าวนำคิงเด้อ แม่เล็ก สาวตุ๊ก แล้วก็แม่สาลี แม่ตุ๊กตา
เอื้อยตุ๊กตา เอื้อยตุ๊กตา แม่เล็ก แม่มิกกี้ ไอ้คิงเอิ้นกินข้าวเด้อ แล้วก็แม่ยุพิน ไอ้คิงเอิ้นยายกินข้าวแน่ เพิ่นว่า ตุ๊กตาเอิ้นเอื้อย อันนี้เอื้อยตุ๊กตา มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกผู้ทุกคน ทางไกลทางใกล้ ทางประเทศลาว แล้วก็ทางประเทศไทย แล้วก็ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน ไปซื้อปิ้งไก่เซโน ทางแบงเซโน พี่น้องมากิน เฮ็ดกับข้าว แล้วก็ตำม้ว แจ่วนี่ก็เพิ่นแถมปิ้งไก่ อันนี้ก็ได้ มา มากินนำกัน ข้าวนำกันเด้อ สาลีเอ้ย ข้าวนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ เล็ก แม็กกี้ กินข้าวนำเอื้อยเด้อ เอื้อยยุพินมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ วาด ทุม แล้วก็โต้นหวังมาเด้อเฮ้ย นกน้อย แต่ว่าเอิ้น อันที่ว่า <laughs> เอิ้นคือคนฮู้จักชื่อ <laughs> โอ้ ชื่อก็มีหลายคนอยู่เนาะ ก็บ่ ก็เอิ้นยาก หลายคนโพด จักจะเอิ้นไผเอิ้นยา เอาที่ถนัดซะ เอิ้นเอาโตที่ถนัดเอิ้น <laughs> เอิ้นหมดทุกคนนั่นแหละ มา มากินข้าวแลงนำกัน หมดทุกผู้ทุกคน ลูกหลาน พี่ป้าน้าอา ที่ให้กำลังมกกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอนก็ดีใจหลาย ที่ลูกหลานขอมาเป็นเพื่อน แม่ก็ฮับเอาเบิดคู่คนนั่นล่ะ มา มา มากินนำกัน ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ฮ้อน ฮ้อน เอ้า ฮ้อน เด้อ ตุ๊กตา ขอแม่เด้อ ปี้งไก่เซโน เอ้ยพินกินปี้งไก่เซโนเด้อ เอ้ยพินเด้อ <laughs> มักแล้วก็ปี้งไก่เซโนเพิ่นว่า <laughs> กินไก่เซโนแซ่บ กินนำน้องเด้อ ตำมั่วก็แซ่บ ครกละ 40 บาท ตำมั่ว เงินกีบก็ 10,000 กีบพี่น้อง ไก่เนี่ยก็โตละ 100 30,000 30,000 กีบ มันค่ำยากจะอยู่เฮ็ดกิน ไปซื้อเอาของกินสำเร็จรูปมากินโลดเลยดีกว่า เฮ็ดก็ยาก แต่หาไปเฮ็ดซะ พีงก็เมื่อยมาแต่หาโรงเรียน ก็อาบน้ำอาบใน บ่ได้อาบน้ำซ้ำนะ แม่หมอนก็เซาแล้วละ ไข้ก็เซาแล้ว ไปหาหมอ มื้อวานไปหาหมอ ไปคลินิก ก็เสียเงินบ่หลายดอก 600 กว่าบาท เพิ่นวางยาให้กินก็ดีโดยได้ยาเพิ่นหั้นนะ มันก็บ่มีหยัง ไข้หวัดธรรมดาเพิ่นว่า มีอาการน่าเป็นห่วงหยังดอก ไข้หวัดธรรมดา เปลี่ยนอากาศ นางหลาก็บ่ได้มาร่วมพาข้าว เพราะว่าเมือค่ำมาค่ำคู่มื้อ เก็บเหล็กก็เลิก เมือค่ำคู่มื้อ ก็เลยบ่ได้มาหาแม่ แจ่วนี่ก็แซ่บนะแจ่วนี่ แม่หมอนก็บ่จักสิถ่ายอิหยังแหละ ให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ่ายกินแนวนี้แหละ ผู้ถ่ายก็ไปโรงเรียนเนาะ มันบ่มีผู้ถ่าย มือกล้องไปโรงเรียน เลิกแต่โรงเรียนมาจะมาเฮ็ดคลิปกับยาย อันคิงก็ได้ กับคลิปกินข้าวมื้อเช้า คลิปนิ้วแรงเลยเท่านั้นแหละ ไปทางใดก็บ่ฮู้ไปดอก ได้แต่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ อดสาเบิ่งเอาเด้อ <laughs> อดสาเยือนกินข่าต่างขิง เพิ่นว่า อดสาเยือนกินลิงต่างกระต่าย อดพังเพิ่นผู้ฮ้ายยังสิพ้อเพิ่นผู้ดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งกันไป อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวนาย ฟ้าวเบื่อกันพี่น้อง แม่หมอนก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละ สิสมเทียบผู้เพิ่นมีรถมีรางยานพาหนะไปบ่งหันไปบ่งนี้ เฮามันก็บ่ได้คือเพิ่นเนาะ เฮาก็เฮ็ดส่ำเฮาเฮ็ดได้นี่ล่ะ เจ้าจีกเอาโลดลูก เอาไปโลด มันจะบ่ยื้อยาก นี่ ว่าง กินขามัน เฮ็ดไปนั่นจะยื้อยาก แซ่บบ่ตำมั่ว แม่บ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดเด้อ แม่เฮ็ดธรรมดา ย้านเจ้ากินเผ็ดบ่ได้ ใส่หมูยอ ใส่หมูยอนำ ยำขี้หิน ข้าวยังมีขี้หิน บ่มีแนวสิเว้าพี่น้อง <laughs> บ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวลม ลมหยังเนาะ หน้าก่อนสิหาปัญหามาถ้วย หาปัญหามาถ้วยพี่น้อง ถ้วยเล่นกันนะพี่น้องนะ ถ้วยปัญหาเล่นกันมันจังม่วน ผู้เฒ่าเพิ่นตะกี้เด้
เอาคลิปนี้คิงจะลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้ให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย